แถแดง อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไฟรุตมะโซะอยู่ชั้นป.2/1 โรงเรียนจริยธรรมศึกษามูลนิธิ วันนี้หนูเป็นนักสำรวจวัยจิ๋วโครงการค้นคว้าคว้าดาวกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวเรากันเลยค่ะแว่นขยายพิเศษพร้อม สมุดบันทึกพร้อม สถานที่ที่เราจะไปสำรวจกันในวันนี้ คือที่หลังบ้านนั่นเองค่ะ เราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปหลังบ้านแล้วค่ะ เอ๊ะ ตรงนี้มีสัตว์อะไรนะเดินเป็นแถวเลย เราเอาแว่นขยายวิเศษมาส่องดู อ๋อ มันคือมดนั่นเองค่ะ เห็นตัวอะไรอยู่ด้านหลังหนูไหมคะ ติ๊กตอก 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 แนน นั่นคืองัวสามตัวค่ะ งัวในภาษาอังกฤษก็คือ cow นั่นเองค่ะ และนี่คือวัวสามตัว มันจะมีสีตัวที่หนึ่งสีส้ม ตัวที่สองสีดำลายขาว แล้วก็ตัวที่สามสีขาววัวแล้วก็ต้องมีขี้วัว เอ๊ะ ตรงนี้บนกองขี้งัวมีอะไรนะ ลองใช้แว่นขยายส่องดูอ๋อ มันคือเห็ดขี้วัวค่ะ นี่คือสวนดอกไม้ประดับที่หลังบ้านหนูนั่นเองค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็มีต้นไม้หลายชนิดเลยค่ะ เอ๊ะ ต้นสูงสูงที่อยู่บนหัวหนู คือต้นอะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก แถแดงมันคือต้นมะพร้าวนั่นเองค่ะ เอ๊ะ ตัวที่อยู่ด้านหลังหนูคืออะไรกันนะแงงแงงมันคือกุ๊กกุ๊กไก่นั่นเองค่ะ ที่มันร้องเจี๊ยบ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 แล้วนี่ก็คือแมวของหนูค่ะ นางชื่อสนู สีขาวลายเทาค่ะ นี่คือต่อนะคะกำลังอยู่บนต้นถั่วพู และนี่ก็คือสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวเราที่หนูได้ไปสำรวจในวันนี้ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย